เรียกว่าอะไร ผ้ามันจะอับชื้นง่าย
ค่ะ
ถ้าเป็นบ่อยๆอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสไตล์คอตตอน
ค่ะ
นะคะที่มันโปร่งระบายอะไรประมาณนั้น
โอ้ใช้ผ้าคัตตอนดีกว่าเหรอคะ
นะคะ ก็มันหนึ่งคือมันแห้งง่ายแล้วมันความถี่ของผ้าเนี่ยค่ะมันจะระบายได้ง่ายกว่าพวกที่เป็นไนลอนซึ่งไนลอนเราจะรู้เลยว่ามันจะแบบโอ้โหหนาบางคนเอาไว้ซับเมนได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
1 2 3เดี๋ยวนะเชื้อราแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น
เชื้อไวรัส
เชื้อไวรัสเนี่ยค่ะส่วน บางส่วนอย่างเช่นเรื่องของเริมก็จะทำให้เกิดการอักเสบของปากมดลูกได้นะคะก็จะทำให้เกิดตกขาวนะคะเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็ขยับขึ้นมาที่ปากมดลูกแล้วนะคะตกขาวที่หนักๆก็คือเนี่ยค่ะแบคทีเรียนะคะกับเรื่องของเชื้อราในช่องคลอด
เชื้อ ค่ะ ไวรัส
ขยับขึ้นมาจะเป็นไวรัสซึ่งไวรัสส่วนใหญ่มักจะเป็นที่ปากมดลูก
ค่ะ อื
นะคะ
ม
ปากมดลูกติดเชื้อเข้าไปก็จะทำให้เกิดตกขาว
มันเข้ามาได้ยังไงคะอย่างไวรัสเนี่ย
ถ้าไวรัส90% กว่ามักจะเป็นเพศสัมพันธ์เขาเรียกว่าเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งมีเยอะค่ะถ้าให้ลงรายละเอียดเรื่องโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อาจจะต้องคุยยาวขอสั้นๆละกันนะคะเอาปากมดลูกนอกจากการติดเชื้อมีอะไรได้อีกที่สำคัญที่คนไข้กลัวมากๆคือมะเร็ง
ค่ะ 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 ค่ะ
มะเร็งก็จะทำให้เกิดตกขาวได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะก็จะลักษณะมีกลิ่นเฉพาะเลยแหละถ้าคนที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเดินผ่านหมอสูจะบอกได้ ว่าท่านเนี่ยมีมะเร็งปากมดลูกแน่ๆแต่ต้องเป็นระยะหลังๆแล้ว
ค่ะ
เราจะได้กลิ่นเฉพาะของเขาเลย นะคะขยับขึ้นมาอีกในโพรงมดลูกนะคะไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะคะก็คือในโพรงมดลูกเนี่ยก็เกิดจากการติดเชื้อก็มีตกขาวได้แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่เป็นเฉพาะตัวมดลูกมักจะมีการติดเชื้อร่วมด้วยทั้งท่อนำไข่ปีกมดลูกซึ่งเราก็จะเรียกว่าเป็นการติดเชื้อในช่องท้อง
อืม ค่ะ เห็นค่ะ ค่ะ
คือมันอักเสบทั้งหมดก็จะทำให้เกิดตกขาวลงมาซึ่งมักจะมีเรื่องของไข้ปวดท้องน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่วมด้วย นะคะ
อันนี้เป็นได้ยังไงสาเหตุมาจากอะไรถึงได้เป็นข้างใน
การติดเชื้อเป็นหลัก เป็นการติดเชื้อเป็นหลักนะคะ
อืม คืออย่างนี้แสดงว่า แต่ละ สาเหตุก็จะแตกต่างกันออกไป
แตกต่างกันออกไปใช่
ค่ะอย่างสาเหตุที่มาจากเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยจะป้องกันได้ไหมคะ
ป้องกันได้ไหม จริงๆก็ป้องกันได้ค่ะง่ายๆคือใช้ถุงยางอนามัย
ถุงยางอนามัยนี่สามารถป้องกันได้เลย
ป้องกันได้นะคะแต่ไม่100%
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าจริงๆการสัมผัสกันมันไม่ใช่เฉพาะตรงส่วนนั้นส่วนอื่นเราก็สัมผัสแล้วเชื้อสามารถเข้าไปได้เหมือนกันนะคะแต่ก็ป้องกันได้พอสมควร
ค่ะ ส่วนสาเหตุอื่นๆล่ะคะมีวิธีป้องกันไหมเพื่อไม่ให้ตกขาวของเราผิดปกติ
สาเหตุอื่นๆก็อย่างเช่นที่บอกถ้าเป็นเชื้อราใช่ไหมคะเราก็พยายามเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะ สมมุติว่าเราต้องทานยาอย่างที่คุณหมอบอกว่าเป็นพวกยาฆ่าเชื้อต่างๆเนี้ยจะต้องระมัดระวังตัวยังไงเพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องของเชื้อราในช่องคลอดอืม
อันนี้จะค่อนข้างลำบากค่ะซึ่งเจอได้บ่อยว่าคนไข้กินยาฆ่าเชื้อก็ต้องบางคนต้องควบเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียบวกฆ่าเชื้อราไว้เลยป้องกันไม่ให้มันขึ้นมาซึ่งมันเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวได้นะคะอาจจะต้องใช้ยาควบคู่ก็มีเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจากเชื้อราก็ดีแบคทีเรียก็ดีหรือว่าเชื้อไวรัสนะคะสมมุติว่ามีคนที่สมมตินิตยาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีความผิดปกติในเรื่องของตกขาวไปพบคุณหมอปุ๊บคุณหมอจะต้องตรวจอะไรยังไงบ้างถึงจะรู้สาเหตุหรือว่ามีวิธีการตรวจรักษายังไงอย่างไรคะ
ก็หนึ่งก็คือเราต้องซักประวัติก่อนนะคะว่าลักษณะตกขาวคุณเป็นมานานแค่ไหนลักษณะเป็นยังไงมีสีมีกลิ่นมีคันไหมมีปวดท้องร่วมด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะสำคัญก็คือตรวจภายในนะคะผู้หญิงเราที่ทำใจไม่ได้อย่างเดียวคือการไปขึ้นขาอย่างตรวจภายในนะคะการตรวจภายในจะบอกได้เกือบทั้งหมดนะคะเพราะว่าเราจะต้องเก็บมูกที่อยู่ในช่องคลอดเนี่ยมาส่งทางห้องปฏิบัติการเพื่อวิเคราะห์ค่ะอาจจะเพาะเชื้อก็ตามดูสไลด์ก็ตามหรือว่ามีแลบอย่างอื่นนะคะเพื่อพิสูจน์
ค่ะ ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะเวลาตรวจสมมุติว่าไปตรวจแล้ววันนี้เราจะรู้ผลเลยหรือเปล่าหรือว่าจะต้องรอกี่วันถึงจะรู้ว่าเป็นอะไรยังไง
ขึ้นกับเชื้อที่เราสงสัยค่ะนะคะบางอย่างหมอแค่ตรวจภายใน
ค่ะ
ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นค่ะเราก็รู้แล้วอุ้ยคุณเป็นเชื้อราเห็นเป็นแผ่นเลยค่ะมาอยู่ในช่องคลอดไม่ต้องไปดูอะไรเลยค่ะหมอบอกได้เลยว่าคุณคือเชื้อรา
ค่ะ ค่ะ โอ้พอเห็นคือมองเข้าไปคือจะเห็นเป็นลักษณะเป็นแผ่นแล้ว
แต่บาง คือมันจะเป็นลักษณะเฉพาะ
ค่ะ
ของตัวตกขาวเองซึ่งหมอจะรู้นะคะแต่ถ้าบางอย่างที่เป็นตกขาวที่ดูว่าแปลกๆหมอจะต้องส่งไปเพาะเชื้อหรืออะไรก็ตามขึ้นอยู่กับวิธีการค่ะอาจจะถ้าเป็นแค่ส่งย้อมเชื้ออย่างเดียว
ค่ะ
ว่าเป็นแบคทีเรียร้ายๆไหมก็อาจจะแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าต้องส่งเพาะเชื้อก็อาจจะ5วันอาจจะนัดมาฟังอีกที
ค่ะ ค่ะ
หรือมากกว่านั้นเช็คเรื่องมะเร็งปากมดลูกก็2 อาทิตย์
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นเยอะ
โอ้ถ้าเป็นมะเร็งต้องเช็คถึง2 อาทิตย์เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีก้อนนะคะมะเร็งปากมดลูกก็อาจจะเป็นอีกหัวข้อใหญ่ที่จะต้องคุยนาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อันนั้นจะเป็นในส่วนของการตรวจเช็คพอรู้แล้วแต่ละสาเหตุก็จะมีวิธีการรักษาต่างกันไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะรักษาด้วยวิธียังไงคะ
ถ้าเป็นการติดเชื้อก็ง่ายๆค่ะใช้ยา
ค่ะ
นะคะฆ่าเชื้อเอา
อืม
ซึ่งเหลือตัวเชื้อสาเหตุ
ค่ะมีคำถามจากทางบ้านค่ะบอกว่ายาเหน็บช่องคลอด ยาเหน็บช่องคลอดคืออะไร
ยาสอด
ยาสอดเขาบอกว่าใช้เพื่ออะไรจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันหรือเปล่าจำเป็นต้องใช้ประจำไหม
<laughs> ใช้ประจำไหม ก็
จริงๆมันคืออะไรมีหน้าที่ยังไงคะ
ปกติเราจะชินกับการทานยากินทางปาก
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยาเหน็บช่องคลอดก็คือยาแต่เอามาสอดในช่องคลอดก็คือสอดเข้าทางช่องคลอดนี่ค่ะแล้วก็มันก็ละลายแล้วก็สามารถฆ่าเชื้อในช่องคลอดได้
ค่ะ เป็นยาฆ่าเชื้อเหรอคะ
เป็นยาฆ่าเชื้อแต่ยาเหน็บเนี่ยมันก็จะฆ่ามันก็ขึ้นอยู่กับเป็นยาฆ่าเชื้ออะไรส่วนใหญ่ที่ขายในท้องตลาดเนี่ยอันดับหนึ่งคือฆ่าเชื้อรา นะคะอันดับสองก็คือเป็นสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วยแต่ถ้าเป็นไวรัสอะไรใช้ไม่ได้ค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแสดงว่าคนที่จะใช้นี่คือควรจะต้องรู้สาเหตุก่อนไหมคะว่าเกิดจากอะไร
ก็ใช่ถูกไม่ใช่ว่าพอคุณตกขาวปุ๊บเดินไปร้านขายยา บอกอาม่าอากึมที่ขายอยู่ว่ามีตกขาวค่ะขอยาเขาก็จะให้ยาสไตล์พวกครอบจักรวาลมา
อืม ค่ะ
แล้วก็สอดถ้าไม่หายก็ค่อยมียากินยาอะไรตามมาซึ่งถ้าให้พูดถึงจริงๆควรตรวจค่ะ
อืม
นะคะอย่างที่บอกผู้หญิงเราขี้กลัวการตรวจภายใน
ค่ะ
มากๆ
สาเหตุเพราะอะไรคะคุณหมอผู้หญิงถึงกลัวการตรวจภายใน
ต้องถามตัวพิธีกร
<laughs> ทำไมผู้หญิงถึงกลัวการตรวจภายในเพราะมัน
<laughs> ว่า ก็
ดูน่ากลัวเหรอคะหรือว่า
ประมาณนั้นอาจจะเพราะว่าหมอสูอาจจะเป็นหมอสูผู้ชาย
ค่ะ
ใครก็ไม่รู้เราต้องไปขึ้นขาอย่างให้เขาตรวจอวัยวะสงวนของเราต้องเห็นทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงคนไทยก็จะไม่ค่อยได้แบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยกล้าจริง
ในความเป็นจริงแล้วเราควรจะต้องไปตรวจอย่างเงี้ยเป็นประจำไหมคะ
ๆถ้าในความเป็นจริงปีละครั้งค่ะอย่างน้อย
ปีละครั้ง ค่ะ
ถึงแม้คุณไม่มีอาการอะไรเลยอย่างน้อยปีละครั้งแต่ถ้ามีคุณมีอาการก็คือไปเมื่อคุณมีอาการ
ค่ะ ค่ะมีคำถามจากทางบ้านนะคะบอกว่าอายุ36ปีค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยรอบเดือนจะมาในช่วงปลายเดือน นะคะเป็นประจำสม่ำเสมอแต่ว่าช่วง2เดือนนี้ค่ะรอบเดือนไม่มาแล้วก็เพิ่งจะมาเดือนที่แล้วแต่มีสีเข้มๆนะคะมีสีเข้มๆอาจจะแบบว่าอยู่ดีๆก็ไม่สม่ำเสมอแล้วก็มีสีเข้มขึ้นแล้วก็ปวดเล็กน้อยปวดเล็กน้อยนี่น่าจะเป็นปวดท้องรอบเดือนนะคะอยากทราบว่าเกิดจากอาการอะไรคะ
อืม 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 ปวดท้องเมนอะไรประมาณ อายุ
16 แล้วค่ะ
36 เหรอคะ ต้องถามรายละเอียดค่ะถ้าคุณเป็นคนที่มีประจำเดือนมาตรงทุกรอบอยู่ๆมันเพี้ยนนะคะไม่มาสัก2
ค่ะ
เดือน3 เดือนแล้วก็มีเมนมา ถ้าเป็นวัยเจริญพันธุ์ถามคำถามแรกท้องหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะไอเมนมารอบนี้เมนจริงหรือเปล่า
อ๋อ
นะคะอาจจะไม่ใช่เมนก็ได้ค่ะถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เลือดล้างหน้าเด็กหรือเปล่านะคะถ้าเจอหมอสูตรอันแรกก็คือเทสการตั้งครรภ์
อืม ค่ะ
นะคะสองถ้าพ้นอันนั้นไปไม่ท้องเราก็ต้องมาดูว่าคุณมีภาวะอะไรที่กระตุ้นให้เกิดภาวะนี้หรือเปล่านะคะอาจจะเป็นภาวะเครียดภาวะอะไรที่เหมือนเราที่รู้ๆกันอย่างเด็กสอบเครียดก็จะมีเมนเลทมานะคะก็ได้นะคะก็ถามประวัติก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะสุดท้ายเราก็ลงที่ตรวจภายในอยู่ดีค่ะนะคะว่าตรวจภายในลักษณะ
ค่ะ
ที่เลือดมันดำหรือว่าในโพรงมดลูกเรามีอะไรหรือเปล่าตรวจภายในร่วมกับการอัลตราซาวด์เราก็จะได้คำตอบ
ค่ะ
ถ้าตรวจแล้วอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วก็ถือว่าการที่เมนมาเพียงครั้งนั้นเป็นแค่เรื่องของฮอร์โมนที่มันไม่สมดุล
ค่ะ
นะคะอาจจะสังเกตอาการต่อในรอบต่อไปก็ได้หรือกินยาปรับฮอร์โมนก็ได้ค่ะ
ค่ะถ้าถามว่ากรณีที่ตกขาวผิดปกตินะคะที่แบบว่าดูแล้วแบบหนักที่สุดเลยร้ายแรงที่สุดคือตกขาวจากอะไรสาเหตุจากอะไรยังไงคะที่ถือว่าแบบโอ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยคืออาจจะเองแสดงอาการมาทางตกขาวแต่ว่าให้ระมัดระวังนะถ้าตกขาวผิดปกติแบบนี้เป็นสัญญาณว่าเป็นโรคร้ายแรง
โรคร้ายแรงส่วน
ที่สุดสำหรับที่ออกมา
โอ้ ถ้าโรคร้ายแรงถ้าในความคิดคนไข้คือมะเร็ง
ค่ะ
นะคะแต่ตกขาวจากมะเร็งเนี่ยจะค่อนข้างเป็นมะเร็งระยะหลังมากๆที่มี
อ๋อ หมายถึงว่าจะรักษาหายไหมคะอย่างนี้
จะรักษาหายไหมขึ้นอยู่กับระยะค่ะเพราะถ้า มันปกติถ้ากลับไปเรื่องมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
ปัจจุบันสามารถเช็คได้ตั้งแต่ก่อนที่มันเป็นมะเร็งหรือเราเรียกว่าระยะก่อนมะเร็งหรือระยะศูนย์ก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ตรงจุดนี้ดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นค่ะเราต้องเช็คมะเร็งปากมดลูกโดยการเอามูกไปส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ
ค่ะ
นะคะตรงนี้คนที่ไม่มีอาการข้ามไปเป็นมะเร็งแล้วก็คือเริ่มจะมีก้อนก้อนเล็กๆก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเหมือนคุณเป็นไฝแต่ถ้าก้อนใหญ่ขนาดที่มีตกขาวเขียวมีกลิ่นอันนั้นแหละน่ากลัวแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคนไข้
อย่างนี้ถือว่ารักษาหายไหมถ้าเกิดว่าถึงขั้นที่แบบว่ามีตกขาวเขียวออกมา
ก็คือถ้าเป็นมะเร็งทางการแพทย์จะไม่